We are Urbanista.
YARIS X-URBAN คันนี้สเกิร์ตใหม่รอบคัน ล้ออัลลอยใหม่ สปริงและโช้คยกสูง สีเบาะ two-tone Emblem X Urban ครับ ทุกอย่างมันลงตัวครับ
New ATIV คันนี้เนี่ยโดนทั้งสเปค โดนทั้งสไตล์ ล้ออัลลอยสีดำ สเกิร์ตดำ หลังคาดำ ไฟตัดหมอกดีไซน์ใหม่ เท่มากอะ
New Yaris รุ่นนี้นะ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เป็นแบบ 10 เต็ม 10 เลยค่ะทุกคน จะมีช่องเสียบ USB ทั้งหมด 2 ช่องเลยค่ะ ที่สำคัญก็คือเขามี Toyota Safety Sense นะคะ ช่วยขับรถได้แบบปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
FLASH II Package เขา unique ค่ะ เป็นชุดแต่งที่มา up look ให้ ATIV กับ YARIS เนี่ยเท่ cool ขึ้นมาอีก มาพร้อมกับ Active Speed ค่ะ คือทำให้เราขับสนุกแล้วก็เร่งเครื่องได้ทันใจมากๆ
ฝ้ายเชื่อว่าคินโตะเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ในการใช้รถของพวกเราได้ค่ะ ไม่ต้องผ่อนไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องจ่ายค่าบำรุงรักษานะคะ ง่ายๆแค่คลิกค่ะ
คู่ขนาดนี้ใครจะไปอดใจไหว
ลองไปที่โชว์รูมโตโยต้าใกล้บ้านคุณครับ รับรองว่ามีโปรดีๆเพียบครับ